เศษห้าสิบเก้านะพิเศษห้าสิบเก้า เออถ้าใครที่ไม่ต้องการที่จะได้นิพพาน แล้วไม่ต้องการที่จะตรวจสอบตัวเองว่าเรา เราเป็นเรามีหรือเปล่า อีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งอาตมาเอามาจากครูบาอาจารย์ นะ อาตมาเห็นว่าเพื่อเพื่อมันเป็นประโยชน์เราก็ได้ตรวจสอบเรา ใช่ไหมก็ขอให้ถ้าถ้าถ้าไม่สนใจนิพพานก็ก็ผ่านไป คงหลายตอนอยู่เหมือนกันเพราะอาตมาจะไปช้าๆ ก็จะซ้ำจะช้าแล้วพวกสนใจ เราสนใจก็จดจดเลย จดเลยนะ นิพพานนะ นิพพาน มีสิบ จะพูดถึงขั้นตอนของนิพพาน ลักษณะนิพพาน สภาวะของเราอะ ที่จะมีกับนิพพานเป็นยังไง ลักษณะนิพพานเป็นยังไงมันคืออะไร แล้วสภาวะที่เราปฏิบัติเนี่ยเราจะมีสภาวะไง เอาให้ตรวจสอบตัวเอง เอาเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเป็นบาทฐานก่อน ไม่ต้องเป็นอรหันตบุคคลหรอกเอานิพพาน เรื่องบุหรี่เรื่องเหล้าเรื่องยาบ้า เรื่องเที่ยว เรื่องเธอไปติด อะไรก็แล้วแต่ นิพพานจากสิ่งเราไม่สิ่งที่ไม่ใช่อาหาร หมากหมากฝรั่ง ไออะไรอ่ะ กินหมากนี่ก็เหมือนกัน นิพพานเพราะหมากไม่ใช่อาหาร หมากพลูไม่ใช่อาหารเคี้ยวลดความเผ็ดเท่านั้นเอง นะ ก็ก็ คือถ้าถ้ารู้สึกขัดใจคน นั่นก็ขออภัย นะเอ่อถ้าถ้าไม่นั่นก็ผ่านไปนะ เพราะมันมันยากอาตมาก็จะเอาช้าๆ เพื่อให้เข้าใจแต่ละจุดแต่ละจุด มีสิบห้าขั้นตอนเอ้ยสิบสามขั้นตอน นะ นินี่แปลว่าไม่ พานแปลว่าไม่จบไม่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 รู้จักจบจากสิ้น มีใหม่ เกิดไม่จบ มันจะเกิดอยู่เรื่อยเครื่องข้องร้อยลัดเราไว้ จดทันนะนิแปลว่าไม่พานแปลว่าไม่จบ จนไม่รู้จบสิ้น มีใหม่ไปเรื่อยเกิดไม่จบ ของเครื่องร้อยลัดเราไว้ ให้จมอยู่ในโลก นิก็ไม่ก็ไม่มีเครื่อง ไม่ไม่สองไม่ไง ไม่ที่จะไม่รู้จักจบก็คือจบ ภาเนี่ยเป็นเป็นภาระไม่จบไม่รู้จักจบสิ้นมีใหม่เกิดใหม่ไปเรื่อยๆนะไม่รู้จบสิ้นอ่ะ แต่นิพนิพไม่อีกที ไม่รู้ ไม่ ไม่ที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นก็จบ ไม่ต้องเกิดใหม่จบสิ้นไม่มีใหม่ ไม่เกิดใหม่อีกแล้วเนี่ยนิพพาน คือความหมายก็คือใกล้ๆเยอะแยะจิตปล่อย นะจิตเราปล่อยปล่อยออกไอ้สิ่งเราติดยึดออกไป วางลง วางลง ใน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 พระเจ้าบอกว่า ปริพาชกนะถือถือคบเพลิงนะ วิ่งวนไป วิ่งวนไปในวัฏสงสารแล้วก็บอกว่า เหนื่อยร้อนเหนื่อยคบเพลิงใหญ่ถือวิ่งทวนลมเหมือนเหมือน กีฬาเขาจะถือ ใช่ไหมล่ะแต่นี่ก็วิ่งไว้วิ่งอยู่นั่นแหละ วิ่งไปไม่รู้จะจบจากสิ้น แล้วก็บ่นว่าร้อนเหนื่อยร้อนแต่ไฟมันไม่ใช่เล็กๆเหมือนวิ่งกีฬา มันมันใหญ่ มันก็วิ่งไปไฟมันก็ถูกหน้าสิ มันก็ร้อนวิ่งก็เหนื่อยวิ่งเนี่ยแต่ไม่ยอมหยุดวิ่งก็วิ่งไปเรื่อย วนอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ยไม่รู้จะจบจากสิ้น พระเจ้าบอกว่า เธอก็วางซิคบเพลิงอ่ะมันจะได้หายร้อน แล้วนั่งลง ไม่ได้หายเหนื่อย แต่เขาก็ไม่ฟังเขาก็วิ่งต่อวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย คงเห็นสภาพอะนะ วางจริงวางแล้วว่างจริงๆหมดถือสาไม่ถือสาใครเลยยอมได้เฉยได้ อนุโลมกับเขาได้ ฮะ เหมือนเหมือนเราไม่กินไอศครีมเนี่ยเด็กน้อยเพื่อให้เด็กมันลองกินดูเอากินเนี่ยกินย้ำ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 เห็นไหม เนี่ย ไอ้สมมติ อนุโลมเขา นะ ไปกับเขาได้ไม่อึดอัด ใจเราจะไม่รู้สึกอึดอัดเลย ไม่มีรำคาญ ไม่ขัดข้อง เรารู้สมมติ พยานเนี่ยรู้สมมติปรมัตถ์สมมติเขาเป็นอย่างนี้ สมมติเขาเป็นอย่างนี้เราเราต้องเข้าใจโลกเขา แม้เจ็บปวดทางกายอยู่ก็ยังผ่องใส กายมันเจ็บแต่ใจมันไม่เจ็บใจมันไม่เคยเจ็บ แต่มันเจ็บที่ใจ <laughs> เอายังไงดี ลักษณะ จิตวิญญาณมโนมันไม่เคยเจ็บ แต่ภาษาเขาเรียกเจ็บใจเจ็บใจ เจ็บใจคือความแค้นไม่พอใจอึดอัดขัดเคือง เนี่ยเห็นไหม แต่ใจมันไม่เจ็บหรอก จิตมันก็ธาตุรู้ไง แต่รู้ว่าเราเข้าไปติดไปยึดไปผูกพันเนี่ยทำให้เราทุกข์เราก็เจ็บ นะ แม้เจ็บปวดทางกายอยู่ก็ยังผ่องใสในจิต ยิ้มก็ยังได้ นะ ถูกเขาด่าก็ยังยิ้มได้เออ เขาไม่รู้เนาะคนนี้เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะไรนะเขามาด่าเราเฉยเลย ก็ใช่ ไม่โกรธเขาหรอกเขา เขาก็ต้องเป็นเขาอะ เปรียบเสมือนต้นไม้อะ มีต้นหญ้าต้นเล็กต้นน้อยไอ้ต้นสูงมันใหญ่ไอ้หญ้าขึ้นที่โคน มันบอกไอ้หญ้ามันไม่ขึ้นไอ้ไอ้ต้นไม้มึงตายถ้ากูไม่ได้ไม่ได้แสงอาทิตย์เลยอ่ะ มันก็ไม่ได้ สัตว์ก็มีหลากหลาย สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก สัตว์แต่ละชนิดก็หากินไปวันๆหนึ่ง ก็ไปเจอสัตว์ใหญ่มันก็ตะปบ กินเอา เนี่ยเพราะความไม่รู้ คนเราก็เหมือนกัน มีอำนาจก็รังแกคนด้อยกว่า ประเทศใหญ่กว่าก็มีอาวุธก็โจมตีประเทศนู้นประเทศนี้และเอาเข้ามา ประเทศเรายิ่งใหญ่ ฝรั่งเศสมายึดเนี่ย ต้องเสียพระบองศรีโสพลอะไรต่ออะไร เอาไปให้เขมรหมดแล้วเขมรยังเอาปราสาทเผาวิหารไปอีก เยอะแยะ นี่คือโลก นะ ยิ้มยังได้คือเจโตวิมุตติแหมเจ็บใจ ยิ้มยิ้ม แต่แต่มันเจ็บเจ็บเจ็บกายนะปวดกายก็ทนเอา อืมอย่างนี้ไว้เกิดมามีแต่ทุกข์ แก่เจ็บแล้วก็ต้องตาย แต่เราไม่ทุกข์ใจ ใจไม่ทุกข์ มีทุกข์เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ได้ไง นะ เจโตวิมุตติเจโตคือกดข่มไว้พูดเจ็บแล้วยังมีโทสะคือไม่พอใจ ก็แสดงว่ายังมีตัวตนยังไม่นิพพาน นะ พูดเจ็บกายแต่มีเจ็บใจคือผู้ยังมีพยาบาท นะ พูดเจ็บกายใจแล้วยังมีอาการต่อสู้โต้ตอบมากก็ตามน้อยก็ตาม พอเวลาเราเราเราเจ็บทั้งกายกับใจเรายังมีอาการต่อสู้ดิ้นรนน่ะเถียงเขา คุณน่ะเป็นนักบวชทำไมไม่ได้หรือคุณล่ะ เมื่อวานนั้นเห็นอย่างงู้นเลยงี้อย่างงี้เลย เคยมีไหม <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม มากก็ตามนะทางกายวาจาก็ตามก็คือผู้ยังมีตัวตน เฮ้ยฉันมาด่าไม่ได้เว้ย รู้เปล่าฉันเป็นใครเราลูกใคร ลูกนายกนะเว้ย เดี๋ยวจะไปวิ่งที่สภาให้ดู นะ ด้วยความเคารพ ประยุทธ์ไม่เคยเอาลูกเนี่ยหน้าตาเป็นไงลูกฝาแฝดนั้นยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นยังไง ไม่เคยออกมาโชว์มาอะไรเลย นะ และไม่เคยเอาญาติมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วย ไม่ได้มีตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรเลย นะเมียเมอเขาก็ไม่ไม่ไม่เอามายุ่ง ทางกายวาจาก็ตามคือยังมีตัวตนผู้เจ็บกายใจยังมีความอึดอัดขัดเคืองอยู่คือผู้ยังมีพยาบาท ยังมีตัวตน อัตตายังไม่วิมุตติ ยังเป็นอัตตายังไม่เป็นอนัตตา นั่น หรือเพียงยังมีแค่ความหนักใจอยู่ หรือเพียงแค่ข้องค้างใจอยู่ ผู้นั้นก็คือผู้ยังไม่แจ้งอนัตตา ยังมีการยึดยังทำสุญญตาธรรมให้แก่ตนยังไม่ได้ สุญญตาเป็นที่สุด ทางหลุดพ้น เป็นทางหลุดพ้นก็ได้ว่างก็ได้ ว่างขาดจากจิต กิเลสตัณหาอุปทาน สิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ มันถูกเผาถูกฆ่า ขาดจากจิตใจเรา คือสภาพของฌานไง ฌานเพ่งเผาญาณเพ่งรู้ อ่ะขอทวนฌานนี่ ฌานนี่หนึ่งถึงพร้อมด้วยศีลจนะสิบห้าไงอปันนกธรรมสามปฏิบัติไม่ผิดสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ให้ไปไปคบคนจะรูปให้ไปติดไปยึดไปผูกพันอันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ใช่ไหม โภชเนมตันตุจา การกินการใช้ บริโภคไม่ได้กินเพื่ออร่อยเพื่อหวานเพื่อแซ่บเพื่อนัวเพื่ออะไรไม่ใช่แต่กิน บริโภคอาหารเพื่อ <coughs> ทีแรกจะบอกให้จด แต่ว่า ผู้ฟังเขาบอกว่ามันมันมันจะช้ามาก พวกเราถ้าสนใจก็ คลิปมิโมเอาไปอัด เอาไปฟัง นะ อัดอัดมันมันมันในในมือถือมันสามารถอัดเข้า แฟกได้หรืออะไรก็ได้ไปเปิดใน YouTube ได้ นะถ้าสนใจ คือฌานเนี่ยมันถึงพร้อมด้วยศีล อะไรล่ะที่เราต้องการจะเลิกจะเว้นจะเวรมณีจากมัน ไอ้สิ่งที่ติดยึดผูกพันเป็นเหตุแห่งทุกข์ ติดคือติดไอ้ของชอบ อะไร ก็แล้วแต่ อีกอย่างหนึ่ง กาแฟคนทุกวันที่ชอบกินที่อีวันอะไรต่ออะไรเนี่ยอาตมากินไปแล้วแล้ว ผลมันคืออะไรรู้ป่ะ เข่าเสื่อม และไอ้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 นั่นมันก็ ถ้าเราไปศึกษาดูเถอะ เมื่อก่อนอาตมาฉันบ่อยอยู่ นี่โอ้เข่าเสื่อมปวดเข่าเลย เนี่ย เพราะมันไม่ศึกษาเรียนรู้ ก็ต้องถือศีลตั้งนั้นมามาเลิกเลย ไม่แตะอีกเลย มันจะหอมเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะมันหอมจริงนะเวลาชงแล้วเวลาดื่มแล้วกลิ่นหอมฟุ้งอ่ะ ก็เลยกิน แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ พอรู้สึกปวดเข่ามาก็หยุด นะ แล้วก็ เป็นผู้ตื่นชาคยานุโยคะตื่นรู้ ตื่นรู้ทุกขณะ เป็นลักษณะของชม ชมพูทวีป สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมไง ธรรมในธรรม รู้กาย เวทนาจิตเจโตสิบหกแล้วธรรมในธรรม นิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า อายตนะหก โพชฌงค์เจ็ด ขยายเป็นโพธิปักษ์สามสิบเอ็ด ทำมันเป็นฝ่ายการตรัสรู้ แล้วก็รู้ชัดในอริยสัจสี่ให้รู้ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์วิธีดับทุกข์ระดับมันได้ นี่อธิบายสั้นๆนะ เดี๋ยวมันจะไม่นั่นเพราะว่าอธิบายเป็นเรื่องๆตอนไหนก็ไม่รู้ นะก็ไปสนใจก็ไปฟัง พอได้ฌานเนี่ยก็จะเป็นปรมังสุขขัง ปรมังสุขขังหรือยิ่งกว่าสุขหรือทิฏฐธรรมสุขวิหาร คือสุขในปัจจุบัน สุขในปัจจุบันทิฏฐธรรมสุขวิหาร สุขอย่างปัจจุบัน มีอุอากาสะไง อุทานะธรรมทาเขาบอกหัวใจเศรษฐี พุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครเป็นเศรษฐีนะ แต่เขาก็แปลอุทานะ สัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันขยันอะไร ขยันที่จะลดเลิกละสิ่งที่เราไปติดไปยึดผูกพันนั้นให้ได้ ขยันที่ทำให้ได้มันหลุดพ้นให้ได้ เนี่ย นะ แล้วก็ อา อารักขสัมปทา อารักขสัมปทาคือรักษา รักษาสิ่งที่ สิ่งที่ สิ่งถ้าเราเลิกจาก อันเป็นต้นเหตุทุกข์ได้เนี่ย ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันได้ รักษาไว้ เราขยันที่จะเลิกลดละเราก็รักษาไว้ รักษาความหลุดพ้นไว้อยู่ตลอดอยู่ รักษาอยู่อยู่อยู่ตัวเราอยู่ที่ใจของเรา แล้วก็กัลยาณมิตรตาเธอต้องคบคนดี เพื่อนดี กัลยาณมิตรที่ดีลักษณะเพื่อนดีคือเพื่อนที่พาให้เราวิมุตติหลุดพ้น จะพูดก็จะพูดแต่คาถาวัตถุสิบ มักน้อยสันโดษ นะ เพื่อนที่ดีเนี่ยก็จะพูดแต่ในคาถาวัตถุสิบ เล่มพระเทพเจ้าที่ยี่สิบสี่ข้อหกสิบแปดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตถุคาถาสูตร เรื่องเรื่องที่ควรพูดเพื่อกัดเกลากิเลส เพราะจะช่วยให้เพื่อนเนี่ยหลุดพ้นนิพพานไง เนี่ยคนนั้นละเพื่อนดี พูดในเรื่องให้มักน้อย มักน้อย คือจนไอไอคือเอาเนี้ยทำมากๆทำมากๆเอาน้อยๆสันโดษคือใจพอใจพอที่เราจะใช้น้อยๆให้สงัดปวิเวกะกายสงัด วาจาสงัดจิตสงัดอุปธิสงัด สงัดจากสิ่งที่เราไปติดยึดไปผูกพันนั่นแหละ นะสงัด กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกไงวิเวกสามอ่ะ ข้อสี่ไม่คุกคีกับกิเลสอสังสักขะกถาอสังสังสักขะคือสวรรค์ ไม่ไปคุกคีกับความสะดวก สนุกสุขสบาย ไม่ไม่ไม่ ไม่คุกคีที่จะ ไอสิ่งที่เราชอบอ่ะ ไอสิ่งที่เราชอบก็เหมือนขึ้นสวรรค์ใช่ไหมล่ะ สุขเดสุขเดอ่ะอย่าไปคุกคีมัน มีเมียหลายคนเนี่ยชอบ คนนั้นสวยคนนี้มีอย่างงู้นอย่างนี้ อะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยเป็นการผิดศีลเนี่ยเราต้องไม่คุกคีกับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรากำหนัดยินดีอ่ะ นะ ต้องเป็นไปเพื่อละไหนคายไง เพื่อนจะพาไปแบบนั้น ไม่ใช่เพื่อนพาให้ไปเที่ยวกัน สมัยวัยรุ่นก็ไปตีตัว ไปสวนลุมไปไปจีบสาวจีบไก่ โอ้ยสมัยก่อนนี่นะ โอ้ยมาเจอเยอะ อาตมาก็พูดไปเรื่อยเพื่อให้เธอได้ เข้าใจชัดขึ้นน่ะ อาตมาใจเนี่ยเด็กนักเรียนชุดนักเรียนนะเราก็ไม่รู้กันนะเมื่อก่อนนะรถรถต่างจังหวัดมันไปถึงอนุสาวรีย์ชัย เราก็เรียนกลับมามันก็เรียนคืนเนาะทำงานด้วยเรียนไปด้วย กลับมาก็ประมาณสามทุ่มเลยมั้งไปถึงตรงนั้นนะ บอกพี่รถหมดหนูกลับบ้านไม่ได้ อ้าวแล้วเธอจะทำไงอ่ะแล้วแต่พี่สิ อะไร <laughs> มาบอกแล้วแต่พี่ อาตมาโบกมืออำลาเลย โอ้มันช่วงนั้นไม่คิดบอกแล้วแต่พี่นะเอ๊ะมันไม่ไม่ชอบมามากลนะมั้งว่าจะไปค้างที่ไหน นะ เนี่ยโอ้โหเยอะแยะ ช่วงหลังๆนี่เป็นโรคเอดส์กันเยอะไงแบบเนี้ย ตั้งอยู่ในความเพียร ห้าวิริยาลัมภะ พระเจ้าบอกเพียรวันเดียวประเสริฐกว่ามีชีวิตร้อยเพียรแล้วไม่ ไม่ไม่ประลบความเพียรที่จะ เลิกลดละสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพัน วันเดียวประเสริฐกว่าอยู่ร้อยปีแล้วไม่รู้เรื่องเลยเลย ทำอยู่ตามกินขี้สืบพันนอน หาเงินแค่นี้กินอยู่สืบเสพไปปกติไม่มีประโยชน์ มีชีวิตวันเดียวประเสริฐกว่าข้อหก เรื่องที่ให้สมบูรณ์ด้วยศีลศีลคาถาศีลคือเวรมณี จากสิ่งเราไปติดไปยึดพื้นฐานก็ศีลห้าก็ได้ เรื่องให้จิตตั้งมั่นในกุศล สมาธิคถา จิตตั้งมั่นพอศีลแล้วให้มีสมาธิไง ตั้งมั่นที่จะไม่ไม่ผิดที่เราจะเลิกลดละสิ่งเราติดเยอะ นะ สมาธิ นี่สมาธิ ไม่ใช่เป็นสมาธิไป เรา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 อยากจะเลิกเลิกบุหรี่อยากจะเลิกเหล้า เราก็ ยุบหนอพองหนอ นะ เห็นไฟนะแล้วมันจะไปเลิกเหล้าบุหรี่ยาบ้าได้ยังไงอ่ะ ต้องเวรมณีตอนแรกก็เวรมณีเลิกมันเนี่ย ตอนแรกก็ขัดใจอ่ะทำของที่ชอบอ่ะเราต้องเลิกของที่ชอบ ทีนี้เราเลิกไปตอนแรกก็ทนได้ยากทนได้โดยลำบาก แต่ทนไปเรื่อย หมาชนกว่ายไปเรื่อยไม่เห็นฝั่งนะไม่เห็นเห็นเราก็จะว่ายเพียร ตราบใดยังไม่ตายเพียร ว่ายไป เสร็จแล้วเต่ามาหนุนก็เบาขึ้น เธอลองสิเวรมณีตอนแรกก็ยาก ก็เท่ากับเต่ามาหนุนเต่าใหญ่มาหนุนเธอ มันก็เบา จากวันเป็นสองวันสามวันสี่วัน ลองดู เนี่ยพิสูจน์ได้แบบนี้ สามวันสี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์อย่าไปแตกมันนะ ไม่ใช่เลิกได้ที่เลยกลับไปอีก อาตมาสอนเขาเลิกกินหมากผู้หญิงติดหมาก ติดหมากติดพลูได้เมื่อตอนแรกๆก็ดีพระเหมือนกันเลิกสูบบุหรี่ โอ้ โทรศัพท์มารายงานอาจารย์ผมเลิกแล้วโอ้สบายมาก อาทิตย์หนึ่งบอกเดี๋ยวใจเย็นๆมันมีหลืบมีอะไรอีกนะ พอผ่านไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์อาจารย์ เรียบร้อย <laughs> กลับไปติดอีก คุณป้าก็มาขอ ขอเชิญหมากคืน อดไม่ได้ เนี่ยพละอินทรีย์ไม่เท่ากัน ก็ไม่อยู่ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันกับเราไงก็เลยไม่มีพลัง เธอต้องหาคนที่มีพละกำลังก็จะมีพลังมากพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์มันร้อนมีพลังมากเธออยู่ใกล้ก็ร้อน ถ้าอยู่ใกล้พอดีก็จะอบอุ่น แต่ถ้าห่างไปก็หนาว ทรมาน เหมือนกัน อยู่ใกล้พลังพลังคนที่เขาทำได้เขาจะส่งมาให้เธอ อาตมาอยู่ที่คนที่อยู่ที่ทุกทุกคนไม่เคยไปจากที่นี่เลย เพราะจะมาบอกสอนอยู่เรื่อย นะ เนี่ยศีลสมาธิแล้วเกิดปัญญาปัญญากถา ชำแรกกิเลส ปัญญาคือสามารถจัดการในกิเลสได้ นะนี่พูดแค่นี้ เธอติดอะไรติดเหล้าพยายามเลิกเหล้า นะ แล้วก็ถึงข้อเก้าคือวิมุตติหลุดพ้น หลุดพ้นจากสิ่งเราไปติดยึดผูกพันนะจนได้ ข้อสิบก็ ก็ให้รู้แจ้งเห็นจริงในภาวะแห่งความหลุดพ้นจากกิเลส วิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติคือหลุดพ้นมีญาณรู้ว่าหลุดพ้น เห็นชัดว่าเราหลุดพ้นจากสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันเอาแค่นี้ คนที่เป็นมิตรดีจะพูดกับเธอแค่นี้ เธอเธอดูซิว่าอาตมาพูดมาทุกตอนเนี่ย มีลักษณะแบบนี้ไหม อาตมาบอกให้เธอไปติดอะไรที่มันหลง ไม่พาให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดนิพพานมั้งไหม อาตมาเป็นมิตรดีนะ มิตรดี อาตมาพูดนี่รู้ตัวนะ มิตรดีกับเธอนะ เอาแล้วนี่พอสมควรนะอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า YouTube TikTok ในช่องมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ